พระอภัยมณีพบนางละเวง เมื่อตอนทหารกรุงผลึก เผาวังพังประตูเข้ามา โฉมนางละเวงก็หนีไปอยู่ที่เขาพยนต์ คอยดูไพร่พลพิฆาตฆ่าข้าศึก พอเห็นทหารกรุงผลึกล้มตายมากมายก่ายกองอย่างนั้นก็ดีพระทัยนัก ขณะที่กำลังดีพระทัยอยู่นั่นเอง นางก็ได้ยินเสียงเพลง ปี่ ดังวิเวกแว่วขึ้น ท่ามกลาง เสียงโห่ร้องของเหล่าทหาร เสียงนั้นประหลาด ดัง วังเวง วิเวกแว่วกังวานชอบกล เพียงครู่เดียว เสียงโห่ร้องของทหาร ก็เงียบหายไป ราวกับปิดทิ้ง ได้ยินแต่เสียงปี่ขึ้นมาแทนที่ อันสำเนียงเสียงปี่นั้นเล่าประหลาดพิลึก ทำให้ง่วงเหงาหานอน บรรดาทหารทั้งหลายล้มลงนอนระเนระนาดไปตามๆกัน ทำให้นางละเวงตกพระทัยเป็นอันมาก ดีร้าย พระอภัยมณี คงเป่าปี่เป็นแน่ เขาลือกันว่าพระอภัยมณีนั้น มีฝีมือในเชิงปี่ สามารถเป่าให้ข้าศึกขาดใจตายไปก็ยังได้ เหมือนอย่างที่ได้ฆ่า ท้าวเจ้าละมานเมื่อคราวก่อน ถ้าเป็นจริงอย่างนั้นเราจะทำยังไงกันดี โฉมนางละเวงวันลาคิดแล้วคิดเล่าก็คิดไม่ตก ยิ่งคิด ก็ยิ่งแค้นพระอภัยมณียิ่งนัก ดีละ ก็เมื่อเก่งทั้งปีแต่เรามีตราพระราหู สามารถกันเสียงปี่ได้เช่นนี้ ก็คงจะได้เห็นดีกัน เราจะแอบไปดูให้รู้แน่ ถ้าอยู่ตามลำพัง เราก็จะสังหารซะให้ลือชาเลยทีเดียว คิดดังนั้นแล้ว นางละเวงก็ลงจากรถพระที่นั่งขึ้นหลังม้า ด้วยเดชอำนาจตราพระราหู ทำให้ม้าวิ่งทะยานเข้าไปสู่ที่พระอภัยมณีทันที เมื่อมาถึง มองเห็นทหารสองฝ่ายนอนกันเกลื่อนกลาด มองเห็น รถพระอภัยมณีอยู่แต่ผู้เดียว นางละเวงวันลาก็ดีใจนัก ค่อยๆลงจากหลังม้า แล้ววิ่งเข้าไปท้ายรถ แล้วก็ชักเกาทัน ดอกหนึ่ง มาเล็ง พอได้ทีก็ยิงผึงไปทันที ฝีมือนางละเวงวันลาก็เก่งไม่ใช่เล่น ถูกเอาปีพระอภัย หลุดตกจากพระหัตถ์ แล้วก็ยิงซ้ำไปอีกครั้งก็ถูกเกราะ เท่านั้นยังไม่พอ ชักทวนกระโดดเข้ามาแทงเอาดื้อๆพระอภัยมณีเห็นข้าศึกมาเข้ามาถึงตัวเช่นนี้ก็หากลัวไม่ ชักพระแสงฟาด โครมเข้าไป นางละเวงวันลาหลบแล้วก็แทงมาอีกครั้ง พระอภัยมณีก็ยกปืนขึ้นยิงเสียงดังปัง ถูกปากม้ากระโดดหยง นางละเวงวันลาก็ตกใจ ร้องกรีดออกมา พอ สำนึกได้ว่าตัวพลาดท่าร้องออกไปเขาก็รู้ว่าเราเป็นผู้หญิงก็เลยควบม้ากลับทัพไปทันที พระอภัยมณีพอรู้ว่าเป็นผู้หญิงก็ทรงพระพิโรธชะอีนางคนนี้บังอาจนัก แกล้งแปลงเป็นผู้ชายมาทำร้ายเรา หรือจะเป็นลูกสาวเจ้าลังกา อย่างนั้นเลย จำเราจะต้องติดตามสังหารซะให้ได้ ครั้นแล้วพระอภัยก็เสด็จลงจากรถ ขึ้นม้าต้น ออกควบตามนางละเวงวันลาไป เห็นหลังม้าไวๆ พระอภัยมณีก็ควบให้หนักขึ้น แล้วก็มาทันนางที่กลางแปลง นางละเวงวันลาเห็นพระอภัยมณีตามมาก็ หันกลับมาสู้ยิงด้วยเกาทันแต่ไม่ถูก พอเข้าใกล้นางก็ฟาดด้วยตราพระราหู ถูกพระอภัยมณีให้รู้สึกร้อนมือเป็นอันมาก แต่กันนั้นก็หาถอยไม่ เข้ามาสู้รบจนกระทั่งอาวุธตกลงจากมือด้วยกัน นางเวงวันลาสู้พลางหนีพลางจนกระทั่งมาถึงที่สว่างกระจ่างด้วยแสงไฟ พอเห็นหน้าเท่านั้นพระอภัยมณีก็ใจหายวาบ ยิ่งเพ่งพิษฤทธิ์สุคนก็ยิ่งเข้าโดนใจพระอภัยมณีแทนที่จะรบ กับปาศัยส่งภาษาไปว่า พระน้องหรือจ๊ะ ที่ชื่อว่านางละเวงวันลา หยุดก่อนเถิด พี่ไม่ฆ่าตีน้องหรอก มาหยุดสนทนากับพี่สักประเดี๋ยว ที่พี่มาเนี่ย ก็ตั้งใจจะมาหาเจ้า พี่ จะถมแผ่นน้ำให้กลายเป็นแผ่นดินเดียวกันโปรดปราณีพี่เถิด ฟังพระอภัยมณีว่าก็ให้รู้สึกน่ารักไม่ใช่น้อย แต่ความหลังมันยังข้างแค้นยังมีอยู่ พระอภัยมณีฆ่าพ่อฆ่าพี่จะยอมไม่ได้ แต่ครั้นจะสู้รบตบมือหรือเล่า ก็เห็นที่จะสู้ไม่ได้ จึงแกล้งถามไปเป็นทำนองว่า ท่านนี่นะหรือชื่อพระอภัยมณี ที่ชิงคู่ของพระพี่เราไป ช้าช้า พระพี่เราปราณีท่านเหมือนพี่เหมือนน้องแต่ท่านกลับมาคิดฆ่าซะ มีหนำซ้ำยังข้ามน้ำข้ามทะเล มารบกับผู้หญิงสิงหนอีก คราวเนี้ย จะโหมโจมจับก็ไม่อับจน ก็แต่งกลอุบาย เกี้ยวพาอย่าซะเลยถึงจะตายก็จะยอมไว้ชื่อไอ้เรื่องจะยอมง่ายๆแต่ไม่มีวันซะละ ได้ยินเสียงนางเป็นครั้งแรก ก็รู้สึกเพราะสนอหูยิ่งนัก พระอภัยมณี ก็จึงตรัสปลอบว่าโธ่พระน้อง อย่าได้โกรธพี่เลย พี่จะเล่าให้เข้าใจ ซึ่งพระเชษฐาของน้องที่ต้องมาตายนั้น ทุกวันนี้พี่คิดถึงเรื่องนี้ทีไรต้องน้ำตาไหลสงสารทุกที จะว่าพี่ฆ่า พี่ไม่คิดถึงได้อย่างไร หากแต่บุญของพระพี่ และพระน้องจะต้องมาสิ้นกันลงแค่นี้หลัก เรื่องไพร่พลของพระน้องก็ย่อมรู้ดีว่า พี่ มิได้แกล้งฆ่า พระน้อง มองก็เหมือนกัน มาลบพุ่งหมายจะทำลายพี่ พี่จึงได้เป่าปีห้ามทับไว้ เวลานี้เราทั้งสองก็พบกันแล้ว อย่าได้ขุ่นข้องขัดเคืองคิดประหัตประหารกันเลย ขอเชิญแม่ กลับไปผ่านพระนครให้เป็นสุข สนุกสบายเถิด อันผู้คนไพร่พล พี่จะให้ตื่นแล้วจะถวายคืนให้พระน้องให้เสร็จศึกสงครามกันสักที อย่าให้ร้อนถึงบ้านเมืองอื่นเลย สำหรับกรุงลังกานั้น ถ้าหากว่ามีผู้ใดมาประชิดติดพัน พี่จะขอรับอาสาสู้แทน จะขอเป็นทองแผ่นเดียวกันไปจนวันตายทีเดียว นางละเวงวันลาฟังพระอภัยมณีพูดเกี้ยวให้รู้สึกหวานหูจับใจยังบอกไม่ถูก ก็จึงแกล้งกล่าวเป็นเล่เพทุบายว่า พระพี่ก็ช่าง พลอด ออดอ้อนดีนัก กันนี้นี่เล่าลูกสาวเจ้ากรุงผลึก จึงหลงซะจนลืมคิดถึงคู่เก่า อย่ามาโรเลี้ยวเกี้ยวพานให้รำคาญใจเลย ถ้าหากพระองค์ ไม่มุ่งหมายทำร้ายกันแล้ว ก็จงแก้ไขไพร่พลให้ตื่น และให้กลับคืนสู่กรุงผลึกซะ นั่นแหละน้องจึงจะเห็นว่าพระวาจาเป็นสัจธรรม แต่สำหรับผู้หญิงชาวสิงหลนั้น ขอรับรองว่า ถ้าลงได้ซื่อแล้ว ก็จะไม่ขอ จะขอซื่อไปจนวันตาย ถ้าหากพระองค์กลับกรอก ก็เหมือนกับว่า ไม่เหมือนสัจวาจา ก็ขอให้ได้พานพบ ประสบกันอีกต่อไปในวันหน้าจนวันตาย ข้อนั้นพระน้องอย่าเป็นห่วงเลยพี่เป็นชายพูดคำไหนแล้วก็ต้องคำนั้น หาว่าจะมาแกล้งหลอกลวงพระน้องแต่ประการใดไม่ มาเถอะมา ไปนั่งรถทรงกับพี่ แล้วพี่จะปลุกให้ไพร่พลเห็นว่าทั้งสองปรองดองกัน พูดเช่นนี้พระองค์พูดเอาแต่ได้มีอย่างเหรอผู้หญิงจะวิ่งไปอยู่กับผู้ชาย ไม่มีอย่างมีธรรมเนียมที่ไหนที่เขาพูดกันเช่นนี้ ก็จะให้เชื่อฝีมือว่าชนะศึก ถึงน้องจะเป็นผู้หญิงก็จริง แต่เรื่องที่จะยอมง่ายๆไม่วันเท่าละ ถ้าหากว่าพระพี่ ซื่อตรงแน่แท้ก็จงปลุกไพร่พลนี้ขึ้นมาก่อน ถ้าพระองค์ไม่เชื่อ ก็จะรบ ก็ติดตามมาเอา ถ้าแม้ทรงเมตตาให้ไพร่พลตื่น น้องก็จะได้คุมทัพกลับ ว่าแล้วนางละเวงวันลา ก็เป่ามนต์กำกับ ให้ขับม้าเลี้ยวตลบ เข้าแฝงไปในที่มืด พระอภัยมณีเห็นนางหลบหายไป ไอ้ครั้นจะติดตามไปหรือก็เกรงใจ แต่ไอ้ครั้นจะไม่ไป ก็หวังสวาทในตัวนาง หมดหนทางเข้าจริงๆ พระอภัยมณีก็จึงหยิบปี่ขึ้นมาเป่า เพื่อให้นางละเวงวันลากลับมาหา สำเนียงปี่ เป็นทำนองเกี้ยว ต้อยตะลิดติตรีเจ้าพี่เอ๋ย จงละเลย เล่ร่อนไปนอนไหน แอ้อีอ่อยสร้อยฟ้าสุมาลัย แม้เด็ดได้แล้วไม่ร้างให้ห่างเลย ฉุยฉายชื่นรื่นรวยระทวยทอด จะกล่อมกอด กว่าจะหลับกับขเนย หนาวน้ำค้างพร่างพรมลมลำเพยใครจะเชยโฉมน้องประคองนวล สนอดังวังเวงเป็นเพลงพรอด เสียงชอดชอดชดช้อยละห้อยหวน วิเวกแววแจ้ว ในใจลันจวน เป็นความชวนประโลมโฉมวันลา ทั้งโฉมนางวันลาได้ยินเสียงปี่ร้องเกลี้ยวเป็นสำเนียงสุดเพราะสนอเสน่หาเช่นนั้น ก็ยืนมาหยุดนิ่ง กำหนัดอัดอั้นตันอุรานึกนึกก็ อยากจะไปพบกับพระอภัยมณีดูซิว่าจะฉอเลาะ รูปต้องทำนองไหน ถ้าแม้ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงน้องเหมือนดอกไม้ก็จะชื่นใจน้องยาทุกราตรี ยิ่งฟังก็ยิ่งวังเวงใจ ยิ่งหวาดหวั่นใจ จนกระทั่งยืนตะลึงนิ่งแล้วก็ลืมองค์ ชักม้าหวนกลับ ไปด้วยความหลงไหล พระอภัยมณีเห็นนางละเวงวันลากลับมาแล้วก็วางปี่ด้วยความดีใจ แล้วก็ตรงเข้าไปหมายจะประโลมโฉมเจ้า พอดีนางละเวงรู้สึกตัวชักม้าหนีไปซะอีก ก็มาหยุดยืนอยู่หลังเขาโอ้นี่เรานี่กระไรหนอ เมื่อตะกี้หนีเข้ามา มาโดนลมปี่ก็จะย้อนกลับไปหาเขาอีก ถ้าขืนอยู่เห็นท่าจะไม่ดีแน่ น่ากลัวจะต้องมีผัวเพราะเสียงปี่เป็นแน่แท้ทีเดียวเจียว ถ้าอย่างนั้น ก็คงจะต้องอายเขาแย่ มีอย่างเหรอชายเกี้ยว ประเดี๋ยวเดียวก็จะยอมเขาแล้ว ใครเขารู้เข้า ก็จะคาดหน้าตราชื่อว่าเป็นหญิงชั่ว เกิดมาเป็นผู้หญิงนี่มันย่อมลำบากอย่างนั้นเลย เรา จำจะต้องหนีกลับ ลังกา ทิ้งกองทหารไว้ที่นี่ เมื่อมาถึงแล้วค่อยแต่งเป็นทหารออกมาสู้รบมันก็จะดีกว่า ค่ำดำริอย่างนั้นแล้ว โฉมนางละเวง ก็ขยับจับแสงสะพายเกาทันให้มั่นคง มองดูหมู่โยธาเห็นนอนหลับสนิทเหมือนสิ้นชีวิต ก็ให้สังเวชสงสารยิ่งนัก สุดจะช่วยอย่างไรได้ก็ต้องจำควบม้ามุ่งเข้าไปในพงไพรหมายไปยังกรุงลังกาทันที ฝ่ายพระอภัยมณี เมื่อเป่าปีเห็นนางมา พอเลิกเป่านางก็หนีไปเช่นนั้นความรัก ก็ควบม้าตามไป แต่ก็ไม่พบนางก็หาไม่ ไม่รู้หรอกว่านางอาจจะแอบแฝงอยู่แห่งไร จึงหยิบปีขึ้นมาเป่าอีกหวังให้นางกลับมา คราวนี้เป่าจนเสียงแหบเสียงแห้งคอเป็นผงก็ไม่เห็นนางมา คิดไปคิดมา หรือก็ว่าน้องจะเคืองเราก็มั้งที่ไม่ปลุกทัพให้ฟื้นขึ้น พระอภัยมณีก็ชักหลงไหลใฝ่ฝันลืมตัวไม่คิดในระหว่างนั้น กำลังทำศึกกันอยู่ หยิบปีขึ้นมาเป่าเราจะปลุกทัพให้โฉมแม่วันลาเห็นใจเรา ถ้าเสร็จศึกเมื่อไรวันลาน้องรักจะหนีไปไหนซะ จะชมโฉมซะให้สมใจเทียว ดำริได้อย่างนั้นแล้วพระอภัยมณีก็หยิบปีขึ้นมาเป่าเรียกทัพ บรรดาไพร่พลทั้งหลายพอได้สติก็ลุกขึ้นตกใจวิ่งทิ้งเครื่องสรรพวุธ ชนกันหกขล้มคว่ำขมำหงายอุตลุดไปหมดจนกระทั่งสว่าง พวกพลฝ่ายลังกาก็หนีหายเข้าป่าหมด หรือถ้าพลฝ่ายกรุงผลึก เห็นหายไปไม่ครบถ้วนก็ช่วยกันติดตามค้นหาพบไปติดอยู่ในป้อม ในกรงเหล็กก็ช่วยกันออกมาได้ทุกคน สินสมุทรเองก็เหมือนกัน เมื่อออกมาจากกรงเหล็กได้ก็แค้นนัก ได้มาทูลกับพระบิดาว่า เวลานี้ กองทัพ แขกทัพฝรั่งกำลังตื่นอยู่ ลูกจะขอตามไปตีซะให้หมดทั้งไพร่นายทีเดียว ถ้าเป็นเวลาธรรมดา พระอภัยมณีก็คงไม่ขัดข้อง แต่เวลานี้ พระอภัยมณี นอกจากจะถูกไฟกรดจากตาพระราหูของนางละเวงเข้าไปแล้ว ยังถูกศรสวาทเข้าไปแทงหัวใจ มันยิ่งกว่าไฟกดเป็นไหนๆ ดังนั้นพอได้ยินลูกว่าเช่นนั้น พระอภัยมณีก็ห้ามไปตามเล่ห์เพทุบายของตัวว่า เมื่อตอนพ่อเป่าปี ไพร่พลหลับหมดนั้นเหลือแต่แม่ทัพมันมาลอบยิงเรา มิหนำซ้ำมันยังเอาตรามาฟาดเราด้วยเพลิงกด ไหม้ตัวเราถลอกปอกเปิกไปหมดเห็นไหมเนี่ยแทบเอาชีวิตไม่รอด พ่อยังคิดว่าถ้าขืนรบต่อไป ก็คงจะไม่เป็นผลแน่ ก็จึงคิดอยากจะผูกไมตรีกับเขาซะบ้าง ข้างฝ่ายเขาแล้วก็ไม่ขัดข้อง เราทั้งสองก็ได้ตั้งสัตย์กันไว้ และพ่อก็ได้เป่าปี่ขึ้นบรรดาไพร่พลฝรั่งเหล่านั้นไม่รู้ก็พากันวิ่งหนีแตกตื่นไปข้าวของเขาก็อยู่ที่นี่